สวัสดีครับผมโอ้โห วันนี้เป็นวันที่ เออสักวันหนึ่งนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะเราก็จะมาทำการ อัปเกรด เดี๋ยวพรุ่งนี้กันต่อ ตีต่อเลยนะ เข้ามาบ้านมืดก่อนก็ขออนุญาตตีบ้านมืดก่อน บ้านมีรูแบบนี้ เราต้องสนองรูให้เขานะ โอ้ กดผิดไม่ได้กดอย่างนั้น ทำการ หยอดลงไปครับโบ๊ะบะ เจอช็อตโบ๊ะบะปั๊บหนึ่งดวงเข้าไป ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเสียบอลลูนไปหมดเลย โอ้ โอเค คล้ายความสัมพันธ์ที่ชั่วคราว แค่เราไม่ได้รักกัน แค่ความสัมพันธ์ที่ชั่วคราว เตียงด้านบนครับ รอจังหวะ timing โยนบอลลูนลงไป คิดว่าโดนไหม บูบะบูบะ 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 ดับเร็วจัง โอเคไม่เป็นไรร้อยอยู่ดี ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้ออุ้ย ป้อมมันแรงขนาดนั้นเลยทำไมต้องป้องกันขนาดนั้นนะครับ แต่บ้านนี้ป้อมเขาแบบฟูจัด เฮ้ย ไม่ชอบคัตเชอร์มันอึดมากคัตเชอร์ เป็นป้อมที่อึดชิบหาย ไม่รู้อึดไปไหน ตีจากด้านบนแล้วกัน โนลีโอ้ my god อึดจัง เออชิวเลย โคตรแรงเลย คิดว่ารอดไหมครับ รอด โอเครอดก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไป อีกฝั่งตียาก อืม เอ็กโบ อะไรเนี่ย เอาอย่างไงดี ป้อมเขาโคตรโหดเลยมันเบื่อมาก ตียากเหลือเกิน คิดก่อน เอ็กโบอยู่ข้างนอกแบบเหมือนอยากล่อให้เข้าไปพังมาก แล้วก็จะพังเอ็กโบแม่งก่อนเลย ฉันบอลลูนหรือยักษ์ดีครับบอลลูนแล้วกัน กำแพงนี้มันหนาไหมเนี่ย น่าจะหนาอยู่นะ ตีจากด้านบนแล้วกันนะ บอก เอ้าเอ็กโบมันยิงที่พื้นไหม ดู โอ้ไม่ดูแล้วงอนเลย โอ้ทำไมผมตีได้อีกอะผมไม่ได้ตีไปวันหนึ่งเหรอเออ เหรอ ไม่เห็นจะรู้เลยนะ วันนี้ป้อมวุฒอยู่ข้างในเยอะมากนะ อยากลองใช้เปก้าจากใจจริงนะครับ จะใช้บอลลูนระเบิดกำแพงไปก่อนแล้วกัน โอ้ย โอเค มา อุ้ย ยากเหลือเกิน อันนี้มันปล่อยเข้าไปได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นรูพอ ตีด้านบนแล้วกัน เอาดาวชัวร์ๆไปก่อน มันไม่มีป้อมล็อบสเตอร์เนี่ยรำคาญสุดละ เอ้าผิด เออเข้าไปข้างในให้ถูกต้อง นี่ ร้อนเลย อืม อืม เมกาวูดคัตเชอร์ครับเรียบร้อย ไม่เมกาก็ใช้ได้อยู่แต่บ้านนี้ป้อมเขาไม่ค่อย รีบวางไว้เท่าไหร่ ไม่โดนไปสิ เปาะ เปาะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ให้โป๊ะเดียว เปาะเรียบร้อยครับ โอเค สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง ต้องเก็บอีกดาวหนึ่งนะครับ เสร็จพอดีสดๆร้อนๆน่าจะตีจากด้านนี้แหละ นะครับ ชวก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 เรียบร้อย ไม่ทำแตก กำแพงโคตรหนา โน กำแพงมันจะแตกอยู่แล้วจะเดินไปไหนอีก โอ้จบการ เดินมั่วเลยทีนี้ ไม่มีใครจะรวมพลังกันสักคนนะเข้าใจ นี่ไงเจอคอนทอชิ่งไป ชิ่งไป เอ้า ชิ่งไม่ถึงเลย มันคือกำแพงมันโคตรหนา บ้านนี้มันอัพกำแพงเลยโหดจัด เออพังสักที ดูเลยตีบ้านมืดตึงๆ สวย คำถามคือมันจะร้อยยังไง <laughs> ไม่ตีแม่งเลยนะ ครบ จบ กด บีบไป เดี๋ยวจับเท่าพอ เก็บได้เท่าไหร่ สามล้านเจ็ด โอ้โห โคตรแย่ โอเคครับ เรามีน้ำม่วงอยู่ โอ้โห เยอะไปนิด เราตัดต้นไม้ก่อน เป่า ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ อันนี้ด้วย กระเป๋า ขุดทิ้งกันหมด สิบล้านเลยเหรอพี่ แต่พรุ่งนี้ต้องใช้น้ำม่วงอีก จะเอามาใช้กับอัพกำแพงไปเลยดีวะ ไม่เป็นไรหรอก เต็มตัวอัพกำแพงกันตึงๆอีกแล้ว นานว่ะ โอเคครับ แบบ เออ เออ หมดแล้วเหรอ <laughs> เออศูนย์เลย โอ้เร็วมาก อัพได้แค่สองปึกเอง หมดละ เร็วจัด คืออะไรวะเนี่ย อึดอยู่นะหกอันอะ อันนี้รูเดียวนะครับ เอ้า ลืม แต่เรามีคิงอยู่รอบนี้ เชิญอย่างงงเลยงงว่าคือเห็นอะไรคือ บ้านสิบสามเลยนะ สังเกตกันแหละคือไม่ยากนะ บ้านสิบสามมันห้าสิบ ป้องเขาโผล่ง่ายเลย แล้วก็แบบบ้านสิบสอง คือคิงมันคิดยังไงอยู่ดีอะก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้ดูความโกงดิเลือดไม่ลดเลยอ่ะผมมี healer ส่วนตัว ไม่มีป้อมลุมอ่ะโคตรโกงจริงอ่ะ โคตรอึดอ่ะอึดสุดในจักรวาลผมบอกเลยตอนนี้ ตีต่อครับ เดี๋ยวคิงต่อ น้องน้ำม่วงมันไอ้ดำดำมันเหลือ ขอดีๆหน่อย โอ้ อันนี้น่าจะได้อยู่นะ โอ้เดี๋ยวอัพอัพหมดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวดูดิ อันนี้รูเดียว อันนี้รูเดียวนะจบจบ เดี๋ยวให้คิงเคลียร์ข้างล่างให้หมดเลยน่าจะทำได้อยู่แหละ แต่มาโชว์ความอึดของคิงนะครับว่าจะดูคิงเป็นหลัก ดูได้ นี่ครับสามป้อมลุมคิงโอ้เลือดสู้กันไหวอยู่ ดูเลยแล้วกันที่จะรู้แล้ว แล้วตรงนี้ครับคิงสี่ป้อมห้าป้อมโอ้โหคิงห้าป้อม ยังไงคิงห้าป้อมยังต่อยอยู่ครับ แล้วหลบป้อมไง โอ้โหมาเจอข้างล่างอย่างนี้ต้องกด skill ครับ ไปดูครับกว่าหนึ่งหมัด ออกโอ้โหทีเดียวโอ้โหทีเดียวรู้เหลือง รู้หนึ่งเป็นวงแตกแล้วตรงนี้โดน Inferno Tower จ่อมา ฮิวเลือดสู้ Inferno Tower ไหมเออนี่ที่ผมชอบฮิวตรงเนี้ย มันแบบแทงได้ดีนะ พลังทำลายล้างมันก็ไม่สูง ไม่มีฮิวก็อึดเลย แต่กลับมาแล้วกลับมาแทงแล้ว รอบนี้เดินกลับไปเคลียร์ฝั่งล่างที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จต่อ ให้มาดูดีๆ แล้วดูดิทำป้อมลุงกับมังกรด้วยไม่ใช่ ทีเคลียร์ไปมันไม่มีอะไร ปึ๊บ ไปเรียบร้อยจบ เคลียร์หมด สะอาด เป็นล่าง นี่เลยเหตุผลที่ผมอยากชอบใช้คิงนะครับ เงินห้าล้านนะพรุ่งนี้เช้ามี พรุ่งนี้เช้าจะต้องมาอัพตัว แต่ไม่มีน้ำยา เอ้ยไม่มีน้ำม่วง แต่ครั้งมีพอไหม มีล้านเดียว ก็ค่อยไปปล้นเพิ่มพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ มาคิงอัพเสร็จก็อัพต่อไปนะครับ ตึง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  โอ้เกือบหกวันน่ะ นานจัด คุยก็นาน ตอนนี้วันนี้ยังเร็วอยู่นะ สามวัน โอเค บายครับ